เกษตรง่ายๆสไตล์ผู้หญิง ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศสวนผักตอนเช้านะคะ ที่เห็นคือคุณยายเล็กค่ะกำลังกำจัดมดอยู่นะคะ ผักของเราตอนนี้ก็จะมีผักกาดขาวคะน้าแล้วก็ฉุนฉ่ายนะคะ แล้วก็มีกวางตุ้งด้วยค่ะ กวางตุ้งหรือว่าสายซิมของภาคใต้นะคะ เดี๋ยวเดือนต่อไปค่ะ ก็คือประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เราก็จะเริ่มหว่านผักโขมค่ะ ผักของเราเราก็จะเอาไปขายตามตลาดนัดค่ะ แล้วก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับถึงแปลงเลยนะคะ ขายดีทุกชนิดเลยค่ะ ผักของเราค่ะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนบ้านมาขอซื้อผักนิดนึงนะคะ
เอาได้เป็นเอา
แม่นาปินไปต้นเองเลยค่ะ อยากได้ผักอะไรไปต้นเองเลยค่ะ ผักของเราทุกชนิดเราจะไม่ใช้สารฉีดนะคะ สารเคมีฉีดนะคะ เราก็จะใช้แค่ปุ๋ยเคมีตอนหว่านต้นกล้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้ปุ๋ยหมักค่ะ คะน้าที่เราปลูกนะคะ จะเป็นคะน้าพันธุ์ใบหยิกค่ะ เพราะว่าเป็นคะน้าที่รสชาติไม่ขมค่ะ ลูกค้าทานแล้วจะติดใจค่ะ
เดี๋ยวตั้งวะได้จักโรงได้นะวะลูกโผนั้นไม่ออก
สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
หรือเหงาเลยตั้งเจียดตายแล้วนี่
ต้น ฝนลงดูไง